ตื่นตอนเช้าก็ได้เจอทุกวัน เธอก็ไม่เคยที่จะเบื่อฉันสักที
ครอบครัวบันเทิงครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
แหม่มพัทยาเปลี่ยนไปขนาดนี้
ใช่ค่ะ วันนี้มา <laughs> อยากไปว่าครับผม
สลับนะฮะ
สลับครับ
คุณแหม่มเดี๋ยวจะไปวันเสาร์แทน
ครับ
อ่ะมาเริ่มที่วงดนตรีเกาหลีคุณพอรู้จักไหม
EXO ผมได้ดูเขาในคลิป YouTube หลาย ๆ คลิปนะตอนนี้เป็นวงที่เด็กไทยเนี่ย cover เต้น cover กันเยอะมาก เพราะเขาเต้นกันเก่งมากนะฮะพิเศษเลยครับว่าเขาเนี่ยนะฮะเรียกได้ว่าเมื่อวันก่อนครับทีมงานบันเทิงของเราเนี่ยไปทำข่าวคอนเสิร์ตใหญ่ครั้งแรกของวง EXO นะฮะหลังจากที่เดบิวต์มาประมาณ 2 ปีนะครับ เรียกว่าเป็นขวัญใจวัยรุ่นเกาหลีไปเรียบร้อยแล้วนะฮะยอดขายบัตรครับเขาบอกว่าตั้งใจจะเปิดเพียง 2 รอบครับ แต่พอเปิดปุ๊บไม่น่าเชื่อครับบัตรขายหมดภายใน 3 นาที
30,000ที่นั่งเนี่ยเหรอ
30,000 ที่นั่งครับ 3 นาที 2 รอบหมดเลยครับทำให้ต้นสังกัด SM Entertainment เนี่ยต้องตัดสินใจเพิ่มรอบการแสดงเพิ่มขึ้นมาอีกหนึ่งรอบนะฮะ โดยเขาจัดงานที่โซลโอลิมปิกพาร์คยิมเนเซียมสเตเดียมนะครับพอๆกับ Impact Arena บ้านเรานี่เองนะครับ นอกจากนั้นนะครับทั้งสมาชิกทั้ง 11 คนได้ออกมาสัมภาษณ์กับนักข่าวเกาหลีว่า เรียกได้ว่าบรรยากาศเป็นกันเองมากครับที่พวกเราไปสัมภาษณ์นะฮะนักข่าวก็ยิงคำถามแบบสดๆเลย และแน่นอนครับมีหนึ่งเรื่องที่อยากรู้ก็คือคริส EXO หนึ่งในสมาชิกของวงนี้นะครับได้ขอลาออกครับ ด้วยการยื่นฟ้องต้นสังกัดเพื่อฉีกสัญญาด้วยนะฮะ เรียกได้ว่านัก เพื่อนร่วมวงเนี่ยก็แสดงความคิดเห็นบอกว่า เรื่องที่คิดลาออกจากวงเนี่ยเพิ่งเกิดขึ้นเมื่อ10 วันก่อนนี้เองนะ มีสมาชิกเนี่ยทุกคนเสียใจมากเลยเหนื่อยทั้งกายและใจลำบากใจแต่พวกเราก็อยากให้งานออกมาดีที่สุดนะครับผมเรียกได้ว่าหลังจากนี้ก็พยายามจะทำให้วงเนี่ยเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันมากกว่าเดิมนะฮะโดยเฉพาะคุณลูซานนะฮะเขาบอกว่าคุณลูซานหนึ่งในสมาชิกเนี่ยพูดซะน่าสงสารเลยบอกว่า เขาไม่คิดว่า จะไม่มีใครเขาคิดว่าจะไม่มีใครมาดูคอนเสิร์ตพวกเราแล้วอ่ะแต่เขาเห็นแฟนๆมาเต็มฮอลล์ขนาดนี้เขาก็ดีใจเขาซึ้งขอบคุณครับ นี่เขาพูดแบบเศร้าเลยนะฮะผมพยายามเลียนแบบอารมณ์ของเขานะฮะแต่อาจจะไม่ถึงนะครับผม เกือบจะเสียน้ำตาเลยทีเดียวนะฮะแล้วก็ปรากฏว่าเขาก็เห็นนักข่าวไทยครับก็เลยบอกว่าฝากภาษาไทยแล้วก็ยืนยันว่าเขาจะมาเปิดคอนเสิร์ตใหญ่ที่เมืองไทยอย่างแน่นอนครับ
เดือนกันยายน อ่ะฟังดูฮะ
네, 태국에서도 저희가 투어를 돌면서 저희를 원하신다면, 저희를 보고 싶으시면 어디든 갈 생각 있고요. 태국에서도 물론 갈 생각 있습니다. 저희도 많이 보고 싶으니까 기대 많이 해주세요. 태국 팬 여러분들.
สวัสดีครับ
เต้นสุดยอดมากเลยคุณพระ
เป็นเก่งมากครับผมได้ดูคลิป YouTube ของเขานะฮะเต้นแบบ
เป็นยังไงเขาเต้นยังไง
อะไรฮะ
คุณเต้นได้ไหม
ท่าเขายังไงไหนลองดิ
คุณเต้นได้ไหม
อย่าว่าให้ผมเต้นเลยครับผมเต้นแล้วเดี๋ยวคุณผู้ชมจะ ไม่อยากดูนะครับผม อยู่ให้ผมเต้นอะไรก็ไม่รู้แต่เต้นเก่งจริงเต้นเก่งจริงนะฮะโอ้โหสุดยอด
แล้วสมาชิกเขาเยอะกระจายกำลังกันเต้นบนเวทีนะคุณต้องนึกภาพ
11 คนน่ะ
โอ้โห
นึกว่ามาเตะบอลนะครับผม มาแน่นเอียดเลยอ่ะ
กันยายนนี้นะครับ